สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันเป็นเซตนะคะ Chapter 81 นะคะ ซื้อ 1 ได้ถึง 2 ในราคาคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ เป็นผ้าซีน่านะคะ แถมเจ้าซีน่า purse ใบเล็ก ๆ ใบนี้ด้วยนะคะ สวยมาก ๆ เลยนะคะ เป็น cross body ทรงที่ทะมัดทะแมงแล้วก็คล่องตัวมาก ๆ เพราะว่าเขาเป็น cross body ทรงผอมแต่ว่าจุได้เยอะมาก เพราะว่ามีช่องซิปเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ช่องจัดเก็บมีอะไรบ้างเราไปดูคลิปกันก่อนนะคะ มาดูช่องจัดเก็บของเซ็ตคู่ Chapter 81 กันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นทรง cross body นะคะ ทั้ง 2 ใบทั้ง Sina Purse แล้วก็ Chapter 81 เนี่ยจะเป็นตัวเนื้อผ้าซีน่านะคะ เป็นเนื้อผ้าไนล่อนชนิดเบา มีอัดลายริ้วๆลวดลายสวยงามมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นจัดเซตได้แบบเข้ากันมากๆเลย แล้วก็จะเป็นทรงกระเป๋าที่ผอมเพรียวนะคะ แต่จุได้เยอะนะคะ มีช่องซิปนะคะ ใช้งานง่ายๆ เป็นซิปตรงหลายซิปมากๆนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ มาพร้อมสายสะพายนุ่มไหล่ไฮบริดอันนี้ด้วยนะคะ ที่กระจายน้ำหนักได้ดีนะคะแล้วก็ช่วยให้สะพายไม่ปวดบ่าด้วยนะคะ มีความนุ่มแล้วก็กว้าง บุฟองน้ำหนา 5 มิลลิเมตรนะคะ ตัวสายเนี่ยสามารถถอดออกได้นะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าจะถอดไปใช้กับรุ่นอื่นก็ได้ นะคะ และตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถถือเป็น purse แบบนี้เก๋ๆก็ได้ เพราะว่าสามารถใส่ A4 ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่องจัดเก็บกันนะคะว่ามี detail อะไรบ้างนะคะ ซิปหน้าตรงนี้เป็นซิปที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เหมาะสำหรับใส่พวกห่อทิชชู่นะคะ หรือจะเป็นกุญแจรถอะไรอย่างนี้นะคะ ใส่ได้นะคะ ช่องถัดมานะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นช่องซิปด้านในตรงนี้ที่ซ่อนอยู่นะคะ เปิดมาปุ๊บนี่นะคะ ก็จะเป็นช่องที่ค่อนข้างใหญ่มากนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถใส่สัมภาระชิ้นใหญ่ๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหูฟังนะคะ เครื่องคิดเลขสมุดโน้ตนะคะ ใส่ได้เยอะแยะเลยนะคะ แมสหน้ากากอนามัย hand gel ใส่ช่องนี้ได้นะคะ ถัดมาซิปโค้งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิปตรงที่ มีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลึกพอสมควรนะคะ ก็แบ่งเก็บของได้อีกนะคะ รุ่นนี้ใช้งานง่ายอย่างที่บอกเป็นซิปตรงหมดเลยนะคะ ถัดมาช่องหลักตรงกลางนะคะ ตรงนี้เปิดได้ค่อนข้างกว้างมากนะคะ นี่คือเห็นกระเป๋าเป็นทรงแบนแต่ว่าด้านในไม่ได้แคบเลยนะคะ คือค่อนข้างใหญ่ทีเดียวสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวกล่องแว่นนะคะ กระติกน้ำนี้สามารถขวดน้ำก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ ด้านหลังจะเป็นซิป safety pocket นะคะ เอาไว้ใส่ของสำคัญเงินสดพาสปอร์ตสมุดบัญชีนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ 3 ช่อง 3 ขนาด สามารถใส่เครื่องสำอางใส่หวีนะคะ ใส่แว่นตาได้เลยนะคะ มี 3 ขนาดใช้งานง่ายมากๆนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นช่องซิปนะคะ ตรงนี้เป็นซิปไว้สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่ๆได้เลย หรือลูกค้าที่ ต้องการความปลอดภัยจะเอากระเป๋าสตางค์มาไว้ช่องนี้ก็ได้เพราะว่าด้านนี้มันติดลำตัวเรานะคะ ก็ค่อนข้างปลอดภัยมากนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะอะไหล่นะคะจะเป็นอะไหล่ซิปนิกเกิลเหมือนเดิมนะคะ เป็นนิกเกิลแท้แต่ว่ารุ่นนี้พิเศษสุดๆเลยล่ะค่ะ เราได้ใช้หัวซิปดีไซน์ใหม่ของเรานะคะ เป็นหัวซิปทรงเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีสลักโลโก้ฮาดารานะคะ signature ของเราลงไปแบบนี้นะคะ เป็นอีกดีไซน์ใหม่หนึ่งที่สวยมาก แล้วก็อาจจะมีรูตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าสามารถห้อยพวงกุญแจหรือ เครื่องรางที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ มาดูตัว Sina Purse กันต่อนะคะ จะเป็นดีไซน์ที่เข้าเซตกันเลยนะคะ มี 3 ซิป หัวซิปใหม่ของเราเหมือนกันสวยงามมาก มีสายคล้องมือตรงนี้ให้ลูกค้าแบบหิ้วไปกินข้าวไปซื้อของนะคะ สะดวกมากแล้วเห็นเป็น purse อย่างเงี้ยคือใช้งานง่ายมากๆนะคะ ซิปบนนะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับใส่เงินสด สามารถใส่แบงค์พันเยอะๆแบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องพับครึ่งเลยนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ หยิบใช้งานง่ายมาก ช่องถัดมาอันนี้นะคะ นิ้งว่าเหมาะมากเอาไปใส่พวกบัตรต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็น กระดาษซับมันใหญ่ๆอย่างนี้ยังสามารถใส่ได้ห่อทิชชู่ยังใส่ลงไปได้เลยนะคะ ส่วนช่องหน้าสุดตรงนี้ใส่เหรียญค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เอาไว้ใส่พวกเหรียญจุกจิกจุกจิกนะคะ เรามีเหรียญเศษตังค์อย่างเงี้ยใส่เข้าไปในช่องหน้าได้เลย คือเป็นรุ่นที่ดีไซน์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดีไซน์ทรง straight นะคะ straight ก็คือเป็นแบบเส้นตรงยาวๆแบบนี้ เป็นแบ่งเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยคือใช้งานง่ายมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งมิติในการเขาเรียกว่าการดีไซน์กระเป๋าในการใช้งานกระเป๋านะคะ ที่จะออกมาในรูปทรงนี้ก็ มีกันได้เลยนะคะสำหรับเซต Chapter 81 นะคะ เป็นผ้าสีหน้านะคะ มีกันได้กันทั้งหมด เท่าไหร่นะ 5 สีนะคะ สีน้ำตาล สีกรม สีม่วง สีแดง แล้วก็สีดำนะคะ เป็นยังไงคะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ2ใบใช้คู่กันคือ match สวยมากๆนะคะ ที่นิ้งสะพายอยู่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลวอลนัทในผ้าซีน่าโทนสีจะอมแดงนิดนึงนะคะ เป็นสีที่คลาสสิกมากๆ และดูญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ เวลาใช้ก็ดูearth tone นะคะ มีความคุมโทน match ได้เข้ากับการแต่งตัวได้หลากหลายมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีที่ 2 กันค่ะ สีดำคลาสสิกในผ้าซีน่านะคะ สวยมากๆนะคะ ใครที่ กลัวเลอะนะคะ กลัวอยากใช้แบบสมบุกสมบันหน่อยเนี่ยนิ้งแนะนำก็จะเป็นสีดำเลยนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีสุภาพด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวซีน่า purse ในผ้าซีน่านะคะ ในสีดำนะคะ สวยมากนะคะ สีกรมค่ะผ้าซีน่านะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้โทนสีสุภาพโทนเข้ม แต่ไม่ได้อยากได้ทึบจนเกินไปนะคะ จะจัดเป็นสีกรมในรุ่นนี้ไปใช้ก็ได้นะคะ ใช้คู่กันได้เลยนะคะ เป็นโทนสีที่เหมาะมากๆสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งตัวแนวกางเกงยีนหรือว่าอยากได้แนวที่แบบดูลุคแบบ smart ขึ้นมาหน่อยเนี่ยสีกรมก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่ดูดีมากนะคะ สีนี้นะคะนางเอกในผ้าซีน่าเลยนะคะ สีม่วงมัลเบอรี่ในผ้าซีน่านะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีที่ลูกค้าหลายๆคนนิ้งเชื่อว่ายังไม่มีถ้าได้ลองใช้สีม่วงของเราเนี่ยจะชอบเลยเพราะว่ามันเป็นสีที่ match กับการแต่งตัวได้ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ได้ดูทึบไม่ได้ดูจืดจนเกินไปนะคะกำลังดีเลยและเป็นโทนสีที่ up look การแต่งตัวได้ดีมากๆค่ะ สีสุดท้ายนะคะ สดใสที่สุดนะคะ สีแดงเบอร์กันดีนะคะ ในเนื้อผ้าซีน่านะคะ สวยมากๆ อันนี้จะไม่ใช่แดงที่อ่อนจนเกินไปนะคะ จะเป็นแดงอมเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ยังเป็นแดงที่ match กับการแต่งตัวได้ง่าย แล้วก็เป็นสีที่ถ่ายรูปขึ้นมากๆ up look การแต่งตัวได้ดีมาก ใครกำลังมองหากระเป๋าที่จะใช้ไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าจะสะพายเพื่อถ่ายรูปเก๋ๆเนี่ยนิ้งแนะนำเป็นสีนี้เลยค่ะ สีนี้นะคะจะเป็นสีเทาในผ้าซีน่านะคะ สวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นเทาที่ไม่เข้มไม่สว่างจนเกินไปนะคะ ถ้าเทียบกับ Signature Nylon เนี่ยจะเป็นเทาที่อ่อนกว่าเทา Smoky Gray แต่ว่าเข้มกว่าเทา Marble Gray ของเรานะคะ เป็นเทาที่สวยมากนะคะ แต่งตัวลุคไหนก็เข้าค่ะ อีกลุคหนึ่งของรุ่น Chapter 81 ที่กำลังมาแรงมากๆนะคะ ก็คือการถอดสายไฮบริดออกนะคะ ตัวกระเป๋าก็จะกลายเป็นคลัชแบบนี้นะคะ เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากนะคะ จะหนีบแขนไว้หรือว่าจะถืออย่างนี้เก๋ๆสวยๆ เดินออกไปซื้อกาแฟนอกออฟฟิศนะคะ ก็เหมาะมากๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ Chapter 81 เรามีกันด้วยกันถึง 6 สีเลยนะคะ ดูตรงนี้เลยนะคะ ทุกใบจะมาพร้อมกับ Sina Purse นะคะ ที่เป็น match สีเข้ากันเนื้อผ้าเดียวกันเลยนะคะ สวยงามทุกสี match ได้กับทุกลุคไม่ว่าลูกค้าจะแต่งตัวโทนสุภาพไปทำงาน หรือจะแต่งตัวโทนสดใสไปท่องเที่ยวนะคะ Chapter 81 ก็ไปได้กับลูกค้าทุกลุคเลยค่ะ เรามาดูอีกลุคหนึ่งนะคะ Chapter 79 นะคะ รุ่นนี้เปิดตัวไปด้วยความปังมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นทรงโถดขึ้นไหล่ที่นิ้งให้คำนิยามว่าเขา perfect ที่สุดนะคะ ทั้งด้วยขนาดและดีไซน์นะคะ มีความลงตัวสูงมากนะคะ ก็เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นขายดีด้วยก็คือ Chapter 67 นะคะ ไซส์จากกำลังพอดีเลยเป็นขึ้นไหล่ไซส์ M นะคะ สามารถใส่ iPad ได้นะคะ มีด้วยกันหลายสีเลยนะคะ อันนี้ที่นิ้งถือจะเป็นสีแดง แต่เราก็ยังมีสีบรอนซ์นะคะ อันนี้สวยมากนะคะ สีบรอนซ์ก็จะออกแนวหรูๆหน่อยนะคะ แต่นี่เห็นขึ้นไหล่จริงๆเขาสะพายเป็น cross body ได้ด้วย มีสายไฮบริดให้ด้วยนะคะเรามาดูสีอื่นกันสีอะไรดีคะ สีกรมนะคะ สีเทา สีเทาเข้ม สีม่วงก็จะเป็นโทนสีเรียกว่าสีสุภาพเหมือนกันนะคะ สีกรมที่นิ้งถืออยู่ก็จะเป็นโทนสีสุภาพเหมือนกัน ใครกำลังมองหากระเป๋าสะพายไปทำงานนะคะ จะจัดตรงนี้ไปก็ได้เรามีสีดำด้วยนะคะ นี่สีดำก็จะแบบเป็นคลาสสิกมาก รุ่นนี้จะเป็นสายสะพายนุ่มไหล่แบบเส้นเล็กนะคะ เกาะบ่าได้ดีนะคะ มีความนุ่มแล้วก็กว้างนะคะ โบกฟองน้ำหนา 5 มิลลิเมตรเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูช่องจัดเก็บกันนะคะ มาเรามาดูช่องจัดเก็บของรุ่น Chapter 79 กันอีกรอบนะคะ ว่าดีงามขนาดไหนนะคะ รุ่นนี้ใช้งานง่ายมากๆนะคะ ด้านหน้าจะเป็นช่องล้วงกระดุมแบบนี้นะคะ นิ้งว่าเหมาะมากสำหรับเอาไว้ใส่ห่อทิชชู่นะคะ หรือใครมีเจลล้างมือสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ใส่ช่องนี้ได้เลยนะคะ หรือตรงนี้นะคะเป็นช่องซิปเล็กนะคะ จะเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ช่องนี้นิ้งเอาชอบเอาไว้ใส่พวกกุญแจรถกับบัตรเข้าเวลาไปห้างนะคะ บัตรเข้าห้างเราใส่ไว้ตรงนี้เพราะมันไม่หายนะคะ และขนาดกำลังดีเลยนะคะ ถัดมาซิปโค้งตรงนี้นะคะ จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ใครพก hand cream นะคะ เครื่องสำอางนึกว่าใส่ช่องนี้เหมาะมากเพราะมีช่องเล็กๆ แบ่งเก็บของได้ด้วยนะคะ อาจจะใส่เป็นยางรัดผมสายชาร์จหูฟังก็ได้นะคะอเนกประสงค์มากพื้นที่กว้างๆด้านหน้าตรงนี้ก็ยังใส่สัมภาระได้อีกนะคะโหนี่แค่แบบด้านหน้านะเนี่ย1 2 3 ช่องนะคะ 4 5มีด้านไหน5ช่องแล้วนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่16 ช่องเลย เยอะมากนะคะ มาดูด้านในกัน ซิปเปิดได้กว้างมากนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสายไฮบริดที่นิ้งบอกว่ามีให้ด้วยนะคะ ความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 นิ้วเลยนะคะ มีความนุ่มและก็กว้างนะคะ เป็นกระเป๋าเพื่อสุขภาพบ่าไม่บาดผิวแน่นอนนะคะ มีความเย็บเก็บมุมไว้ตรงกลางนะคะ นุ่มสะพายสบายมาก ปรับความยาวได้ด้วยนะคะ นี่ก็ถอดเก็บไว้ก่อน พื้นที่ตรงกลางเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วถ้าสังเกตเห็นช่องเนี่ยจะเป็นช่องจัดเก็บแบบ 360 องศาเลย คือมีช่องอยู่รอบทิศเลยนะคะ มีช่องเก็บร่มกับขวดน้ำตรงนี้นะคะ หน้าด้านข้างสองฝั่งซ้ายขวา แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่เก็บตรงนี้นะคะ สามารถเลือกเก็บเป็นข้างนอกก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเก็บไว้ข้างในเนี่ยถึงเราปิดซิปเราก็ยังสามารถหยิบขวดน้ำหยิบร่มมาใช้งานได้สะดวกนะคะ หรือจะเป็นกล่องแว่นก็ได้นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นช่องบุกันกระแทกสำหรับใส่ iPad นะคะ สามารถใส่ iPad ขนาดมาตรฐานได้ iPad ที่มีเคสก็สามารถใส่ได้นะคะ ได้ถึง 10.5 นิ้วเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะมีช่องล้วงอเนกประสงค์ 2 ช่อง แล้วก็ช่องเสียบปากกา 2 ช่องนะคะ แบ่งเก็บยาเก็บเครื่องสำอางเก็บของใช้จุกจิกได้เลยนะคะ แล้วก็มีสายคล้องกุญแจด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวสมุดโน้ตนะคะ ขวดน้ำกล่องแว่นกล่องยาได้หมดเลยนะคะ ขนาดไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไปกำลังดีมากๆ ลูกค้าที่ตัวเล็กตัวใหญ่สามารถใช้งานได้พอดีเลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นช่องซิปนะคะสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็อันนี้อย่างที่บอกไปในรุ่นอื่นๆ ก็จะมีเหมือนกันก็คือเวลาเราแนบลำตัวเนี่ย เวลาเขาสั่นเนี่ยเราสามารถปุ๊บเปิดซิปแล้วก็หยิบได้เลยนะคะ ใช้งานดีมากๆค่ะ ค่ะรุ่นนี้จะต่างจากรุ่น Chapter 76 ตรงที่พอขนาดเขามีความเล็กลงนะคะ เขาสามารถสะพายเป็น cross body ได้นะคะ เราก็ได้แถมสายไฮบริดมาให้ด้วยนะคะ โดยที่สายเนี่ยสามารถปรับความยาวได้ ตรงหูเนี่ยถ้าเรารำคาญนะคะ เราสามารถม้วนเขาเก็บไปในช่องกระดุมด้านหน้า แล้วปิดล็อกเขาไว้แบบนี้เก็บทรงได้ด้วยนะคะ คล่องตัวแล้วก็สวยมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะเรามีด้วยกันทั้งหมด 6 สีนะคะ เดี๋ยวนิ้งจะมาเทียบสีในโทนสุภาพโทนเข้มให้ก่อนนะคะ เราก็จะมีเป็นสีดำคลาสสิกนะคะ สีเทา smoky gray เป็นเทาโทนเข้ม แล้วก็สีกรมท่านะคะ กรม navy ก็เป็นกรมเข้มเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากได้โทนเข้มนะคะ กลัวเลอะหรือใช้ไปทำงานงานราชการก็จะเป็นจัดเป็น 3 สีนี้ไปได้ค่ะ ส่วนลูกค้าคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาโทนสีที่จะ up look การแต่งตัวนะคะ ดึงโทนสีการแต่งตัวขึ้นมานะคะ นิ้งก็จะแนะนำเป็น 3 สีโทนสว่างตรงนี้นะคะ จะมีสีม่วงมัลเบอรี่นะคะ ที่เป็นม่วงโทนเข้มสวยมากๆนะคะ เป็นสีที่ดูมีมิติและมีความน่าค้นหานะคะ ช่วย up look การแต่งตัวได้ดีมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีแดงเบอร์กันดีนะคะ สีนี้ก็จะเป็นโทนสดใสที่สุดของสีนี้ของรุ่นนี้นะคะเป็นสีที่ถ่ายรูปขึ้นมาก ใครต้องการพลังบวก ต้องการความสดใสให้กับชีวิตต้องจัดสีแดงไปนะคะ ส่วนสีนี้นะคะจะเป็นสีที่ดูหวานที่สุดในคอลเลกชันของเรานะคะ ก็คือสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ เป็นบรอนซ์ออกทองนะคะ จะเป็นโทนสีกากีที่ดูคุณหนูดูคุณนาย ดูผู้หญิง ดูสวย ดูไฮโซที่สุดนะคะ ก็เป็นสีที่เขาบอกว่าแบบ3 ลุค3สไตล์เลยก็ได้ค่ะ ส่วนราคานะคะสำหรับ 2 รุ่น 2 สไตล์นี้นะคะ Chapter 81 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2,290 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อ 1 ได้ถึง 2 เลยนะคะ และ Chapter 79 ตรงนี้นะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ 2,490 บาท แต่ฟังก์ชันการใช้งานก็จะได้ถึง 2 ลุคเลยก็คือขึ้นไหล่ก็ได้ หรือจะสะพายเป็น cross body ก็ได้นะคะ คุ้มมากๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ กระเป๋าเพื่อสุขภาพสวยๆ น้ำหนักเบาสบายๆนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วทางช่องทางออนไลน์นะคะ Facebook หรือรายละเอียดช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนแล้วนะคะ กดอ่านเพิ่มเติมหรือ See more จะมีรายละเอียดลงมาครบเลยนะคะ ก็ฝากรุ่นใหม่ Chapter 81 และ Chapter 79 ด้วยนะคะ เป็น 2 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ